วันนี้ข่าวข้นไอทีคุณต๊อบวุฒินันท์นาฮิม จะพาคุณผู้ชมไปติดตามว่า ถ้าเกิดเราเบื่อมากเลย ส่งมาแต่ Request Line เราจะกันแก้ไขปัญหานี้ยังไงเชิญติดตามครับ
อรุณสวัสดิ์ครับคุณผู้ชมได้เวลาของข่าวข้นไอทีกับผมต๊อบวุฒินันท์นาฮิมครับ ช่วงนี้หลายคนอาจจะรู้สึกหงุดหงิดรำคาญใจเหลือเกิน โดยเฉพาะเพื่อนในไลน์ของคุณ ส่งข้อความอะไรมาก็ไม่รู้เต็มไปหมด โดยเฉพาะเกมที่กำลังฮอตฮิตอยู่ในตอนนี้ นั่นมีชื่อว่า Line Cookie Run Line Cookie Run หน้าตาแบบนี้แหละครับแหมทำเอาหลาย ๆ คนนั้นถึงขั้นบล็อกหรือว่ากีดกันเพื่อนของคุณไปเลย แต่ว่าตอนนี้มีวิธีแก้ไขด้วยการปิด notification หรือว่าการปิดระบบแจ้งเตือนใน Line นี้แล้วนะครับ ว่าแต่ง่ายๆแหละครับ เพียงแค่คุณหยิบโทรศัพท์นี้ขึ้นมา และทำตามไปพร้อม ๆ กันเลยครับ โอ้โห นี่คือด่านใน Line ในอนาคตนะครับเนี่ยโอ้โห
วิธีปิดการแจ้งเตือนค่อนข้างจะมีข้อจำกัดสักเล็กน้อยครับ ตรงที่ถ้าเราต้องการไม่ให้เพื่อนส่งเกมไหนมานั้นน่ะเราก็ต้องโหลดเกมนั้นมาลงในเครื่องก่อนด้วย อย่างตอนนี้ครับมีเพื่อนส่งเกม Cookie Run มาเยอะมาก เราก็ต้องไปโหลดเกม Cookie Run จากใน App Store มาก่อนครับ หลังจากนั้นเมื่อลงเกมเสร็จเรียบร้อย ให้เปิดเข้าไปในเกมแล้วล็อกอินด้วย User ของ Line เมื่อเราล็อกอินจนเข้าเกมได้เรียบร้อยแล้ว ก็สามารถกดออกมาได้เลยครับ ทีนี้กลับเข้ามาเปิดในแอป Line ครับ เข้าไปหน้า Setting ในแท็บ More ครับ เมื่อเปิดเข้ามาแล้วให้เลือกที่ Notifications แล้วเลือกที่ Additional Service เห็นไหมครับ ในหัวข้อ Authorize Apps จะเห็นรายชื่อเกมทั้งหมดที่เราล็อกอินไว้ครับ สามารถเลือกได้เลยว่าต้องการที่จะปิดเกมไหน เมื่อเลือกปิด Receive Message และ Receive Notifications แล้ว แค่นี้ข้อความต่างๆจากเกมก็จะไม่ส่งมาหาให้กวนใจเราอีกแล้วครับ อย่าลืมนะครับว่าตัวเกมที่เราลงไว้มีข้อแม้ว่าห้ามลบเด็ดขาด ไม่อย่างนั้นข้อความก็จะกลับมาให้เห็นอีก เพราะฉะนั้นเอาแอปไว้ในโฟลเดอร์ก่อนก็ได้ รอเพื่อนๆของเราเลิกฮิตเกมนี้ไปเมื่อไหร่ ค่อยลบออกแล้วกันครับ
เมื่อทำตามขั้นตอนที่ว่ามาครู่นี้นะครับ คุณก็จะสามารถแก้ปัญหาการเด้งเตือนหรือว่า notification กลับคืนมาในไลน์ของคุณ แต่ถ้าคุณลบแอปพลิเคชัน หรือว่าเกมตัวนี้ออกไป ข้อความนี้มันก็จะกลับมาเด้งหาคุณอีกนะครับ แต่ที่แน่ ๆ ถ้าคุณผู้ชมทำตามผมไม่ทันแล้วก็แนะนำให้ไปดูทาง YouTube หรือว่าทาง www.nationtv.tv หมดเวลาแล้วสำหรับข่าวข้นไอทีพบกันใหม่สัปดาห์หน้า ผมขอไป Cookie Run วิ่งวิ่งวิ่งก่อน แต่ว่าสัญญาจะไม่ส่งหัวใจให้คุณแน่ ๆ สวัสดีครับ
เออดีเหมือนกัน
คุณต๊อบเขาไปทำอะไรในลิฟต์อะครับ
ไม่รู้เหมือนกันฮะ งงมึนหัวให้หมดแล้วเนี่ย
ผมก็งงเหมือนกันครับ แต่สิ่งที่คุณต๊อบเขาบอกเนี่ย ถึงแม้จะแก้ไขปัญหาได้ แต่ก็แปลกอย่างหนึ่งนะแอปนี้
ครับ
ถ้าเราเนี่ยไม่อยากจะได้รับ ไม่อยากจะเล่น Cookie Run เราต้อง install Cookie Run ในเครื่องเราก่อนด้วย เราถึงจะปิด
เหรอ
notification ได้
ไม่งั้นก็ส่งมาเรื่อยๆอยู่ดีใช่ไหมฮะ
ส่งมาเรื่อยๆอยู่ดี โอ้โหกุมขมับมากตี 2ตี 3 ยังไม่หยุดส่งมา
อา
ถ้าเกิดว่าส่งมาแบบนี้เนี่ยเหมือนกับเราโดนล็อกเลย
ครับ
ล็อก
แหม บางคนผมก็ดีใจนะไม่ได้ติดต่อกันมานานอุ๊ส่ง LINE มาทักเราแฮะเปิดไปดูอ้าว
ครับ
Cookie Run
Cookie Run
เสียความมั่นใจหมด
โอ้